ชุมทางดาวทอง
เหลืออีก2คนที่ยังไม่ได้เวิร์กช็อปใช่
ใช่ใช่ใช่
ไปดูกันเลยไหม
ไปสิ
พรุ่งนี้ฉันจะเป็นสาวบอกข่าวให้รู้ทั่วกันพรุ่งนี้ฉันเป็นนอสอใครชอบติดต่อพ่อแม่ของฉัน ขอบอกให้รู้กันว่า ขอบอกให้รู้กันว่าถ้าใครมาช้าต้องนั่งจิ้มฟันจิ้มฟัน จิ้มฟัน จิ้มฟัน จิ้มฟัน
ปกติ ร้องดีกว่านี้เราจำได้แต่วันนี้เหมือนไม่พร้อมใช่ไหม
ยังเช้ายังเช้า
ใช่ป่ะ เสียงสูงไปไม่รอดสักตัวหนึ่งเลยมันขาดหมดเลยอะ ประคองไม่ได้
คือถ้าที่ฟังก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าเป็นกลิ่นไอของความเป็นรำวงย้อนยุคจริงๆอะขอโทษนะ ดนตรีจังหวะอาจจะเร็วไปนิดนึงเพราะว่าเนื้อเพลงเนี่ยมันเยอะ ลูกหายใจไม่ทัน และยิ่งมีคำสร้อยคำซ้ำเนี่ย ตรงนี้ ไม่ทันแน่นอน แล้วก็อยากจะแนะนำว่าถ้าอยากจะเป็นนักร้องเชียร์รำวงในอนาคตลูก เราต้องเรียนรู้เรื่องจังหวะก่อนนะ โอเคนะลูกนะ
โอเคเพลงต่อไป
ครับ
ไม่เคยเกรงไม่เคยกลัว ตัวต่อตัวอย่ามัวชักช้า ซื้อปืนไว้ ใจต้องเด็ดทำว่าแต่อ่านคนละเม็ดเสร็จคนอื่นเขานะ มองจ้องกันเกลียดฉันหรือว่ารักถ้ารักก็บอกรักไม่รักก็บอกนิ่งแต่ดูพี่จ้องฉันนะพี่นั้นทำเกรงกริ่งอย่ายิ้มและทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันนะ เรามารักกันนะ เอามาเอามา
แน่จริงแล้วมารักกันมา มาคือไม่ต้องเอื้อนดีกว่ามันจะดูสนุกสนานกว่าพอถ้าเอื้อนแล้วมัน เราเล่นรำวงไง มันไม่ใช่ลูกทุ่งขนาดแท้
ก็เหมือนคำขึ้นต้นน่ะ จ้องมองกันอยู่ได้ไม่ใช่ลากถึงจ้องมองกันอยู่ได้ของใจหรือเปล่าพี่
เราท้าเขาอะ
จ้องมองกันอยู่ได้ของใจหรือเปล่าพี่
จ้องมองกันอยู่ได้ของใจหรือเปล่าพี่
ค่ะ
ไม่ต้องลากได้ไม่ใช่
คือ
จ้องมองกันอยู่ได้ของใจหรือเปล่าพี่
มันเป็นคำที่เราร้องแบบท้าทายผู้ชายคนหนึ่งเนาะ จ้องมองกันอยู่ได้ ออกกวนๆนิดๆคือให้มันกวนๆแต่ว่าต้องอยู่ในคำนะไม่ใช่บอกไปเพี้ยนคำ ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
โอ้โหพี่ปุ๋ย
โอ้เจ้มจนจริงๆเจยคือทุกครั้งที่เวิร์กช็อปเนี่ยพี่เอกหนึ่งสิ่งคือเราต้องมานั่งลุ้นว่าเฮ้ยเขาจะต้องทำอะไรยังไง
เขาจะต้องโดนอะไรบ้าง
แต่ความจริงในความโดนเนี่ยก็ติในทางที่ดีเนาะเพื่อให้คือให้ไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้เรามี
หยิบมือถือของท่านขึ้นมาเปิดกล้องครับผมเตรียมสแกน QR code รับประกันดีๆจากบริษัท TQM Insurance Broker ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยครับและโชคทองจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองพี่นกรอแจกอยู่แล้วปุ๋ยพาไปดูเลย
มีแต่ให้
บริษัท TQM Insurance Broker ตอบแทนสังคมผ่านโครงการกรมธรรม์สร้างสุขให้แก่ผู้ชมรายการชุมทางดาวทองโดยมอบความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทุนประกัน 50,000 บาทรับประกันโดยบริษัทกรุงเทพประกันภัยระยะเวลาคุ้มครองนาน 3 เดือนฟรีโดยสงวนสิทธิ์สำหรับผู้ชมรายการที่มีอายุ 18-60 ปีเท่านั้นลงทะเบียนรับสิทธิ์ฟรีเพียงสแกน QR Code ผ่านหน้าจอรายการชุมทางดาวทองตอนนี้ได้เลยครับ
กลับมาอีกแล้วสำหรับกิจกรรมการมอบโชคของผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองกติกาเหมือนเดิมนะเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ให้ชัดเจนติดใต้ฝาหรือติดหน้าซองของผลิตภัณฑ์ส่งมาที่ตู้ปน35ปนสหลัก4กรุงเทพ10210ทางรายการจะจับรางวัลทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เป็นทองคำมูลค่า 10,000 บาทและรางวัลใหญ่เป็นทองคำมูลค่า1 ล้านบาทส่งมาได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 24 มิถุนายน 2564 ทีชานันศรีสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
และนี่คือผู้โชคดีครับที่ได้รับทองคำมูลค่า 10,000 บาทจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองครับผมคุณเล็กตอเสนาครับผมสวัสดีครับวันนี้พี่เล็กส่งใครมารับครับ
ส่งน้องชายมารับ
น้องชายมารับแทนนะครับผมมาจากจังหวัดอะไรครับ
ลพบุรีครับ
ลพบุรีนะครับรับไปเลยทองคำมูลค่า 10,000 บาทครับ
คนไทยต้องติดเพราะโรคโควิดมันมา คนไทยต้องรักษาเพราะโรคมันมาถึงเมืองไทย อดทนไว้นะอีกไม่นานมันคงหมดไป ด้วยรักและความห่วงใย จากใจพิเชษศรีราชา กิจการก็ปิดเพราะโรคโควิดเหมือนกัน คนก็เริ่มตกงาน แล้วลูกหลานจะทำอย่างไร หนี้สินก็มีถึงวันนี้ไม่พอรายจ่าย สงสารพ่อแม่อยู่ไกลจะส่งเงินให้ก็ไม่มี อยากกลับบ้านก็กลับไม่ได้ถูกกักตัวมีแต่เรื่องปวดหัวเดือดร้อนทั้งตัวเดือดร้อนทั้งใจ จะทำไงนะ เมื่อรัฐสั่งมาก็ต้องทำไป วอนขอทุกคนเข้าใจเมื่อโควิดไปแล้วค่อยเจอกัน ขอบคุณทีมแพทย์ คุณหมอและพยาบาล ช่วยรักษาลูกหลานให้หายยาวนานอยู่รอดปลอดภัย ขอบคุณทุกท่าน กระผมให้กำลังใจ ข้าราชการทุกท่านทั้งหลายขอให้ปลอดภัยและจงโชคดี
ชุมทางดาวทอง